ไททันออโต้ซิ่ง 4 ประตูค่างวด 4,500 บักอกลองเสี่ยยะจัดให้มาแล้วจ้า สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่าครับผม นี่คือมิตซูบิชิไททันกระบะ 4 ประตู 4 ประตูออโต้ซิ่งครับผม แต่งเต็ม โอ้โห จัดทรงยีราฟซะด้วย แม็กใหม่ยางใหม่เบาะหนังรอบคัน ดิฟฟรี 6 ตัวพี่น้อง จอ Android touch screen ได้ ระบบดูบลูทูธดูหนังฟังเพลง โอ้ยม่วนครับพี่น้อง สีม่วง บักองลอง โอ้ยม่วงงามแต่เว้ย อ่ะมิตซูบิชิไททันพัท4 ประตู 2017 ท่อซิ่งเบิ้ลตัดสับระเบิด โอ้โห อยู่ในโบสถ์ซะด้วย ว่าจะเหยียบโชว์ก็จะไกลอยู่นะครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วไปเหยียบมา
อืม
ฝ่าลงโทษ
อืม
พาไอ้หลังคาฟองปูน แตกลงมาแล้ว แตกใส่นะ พี่น้องเลขไมล์หลักหมื่นครับ 170,000 โลนะเออบอแมน 107,000 โล ปุ่ม push start หน้าจอ โอ้ย งามแห้งครับ กับมิตซูบิชิไททัน 4 ประตูค่างวด 4,500 บาท ออกรถวันนี้ไม่ต้องผ่อน ขับฟรียาวๆไปก่อน 10 กว่าวัน ขับฟรีตลอดปี ไปผ่อนอีกทีนู้น กุมภามีนาปี 2567กะฝาคาร์บอน มาดูห้องเครื่อง ไล่ข้างเล็กน้อย ชุดท่ออินเตอร์นะ หัวนงหัวน็อต อ้าว ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวกับมิตซูบิชิไททัน 4 ประตูเกียร์ออโต้ค่างวด 4,500 บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีถึงหน้าบ้าน 4,500 บาท 6 เดือนแรก หลังจากนั้นค่างวด 8,000 9,000 บาท เสี่ยยะจัดให้บัตรประชาชนใบเดียวจ้า แก้ว